โอเคทีนี้เรามาดู มุ้งอีโคตัวนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้กรอบมุ้งบานเลื่อนนะครับมุ้งบานเลื่อนนะครับ ส่วนมากแล้วปกติ เราจะใช้เป็นมุ้งใยแก้วหรือว่าไฟเบอร์กลาสนะครับ นี้ตัวนี้มุ้งอีโคตัวนี้สามารถที่ว่า ทำมุ้งจีบได้ใช่ไหม มุ้งจีบด้วยแล้วก็สามารถใช้กับบานมุ้งทั่วไปได้โดยเฉพาะที่นี่ว่าเราจะมาลอง ทดลองให้ดูนะครับว่า สามารถที่จะ รีด กับกรอบมุ้งบานเลื่อนได้นะครับตัวนี้นะครับรีดง่ายๆนะครับ นี่ครับก็ทำลักษณะก็เหมือนกับทั่วไปที่เราใช้กับผ้าของ ตัวไฟเบอร์กลาสหรือว่าใยแก้วนะครับเหมือนกันนะครับ ลักษณะในการทำก็คือเหมือนกัน แต่มุ้งตัวนี้มันจะรีดไป เรื่อยๆครับไปแบบว่า มันจะไม่รีดด้านตรงข้ามอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเนี่ยเดี๋ยวดูผมทำนะ ตัวเนี้ยเราก็ค่อยๆค่อยๆครับเราก็จับยางไส้ไก่เนี่ยแล้วก็หมุนไปด้วยแล้วก็ดูให้เส้นตรงนะครับ เส้นมุ้งจะต้องตรงนะครับ อย่างนี้ครับ รีดไปเรื่อยๆนะครับ เส้นมุ้งตรง กดลงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยเราจะไม่ได้รีดผ้าลงไปในร่องมุ้งก่อนร่องกรอบมุ้งก่อนนะเพราะตัวนี้มันลื่น เรารีดไม่ได้เพราะมันจะดีดขึ้นมา เพราะนั้นเราจะมาสมมติเรามาถึงนี่ปุ๊บ เราตัดเผื่อไว้เลยเพราะตรงนี้เราตัดเผื่อไว้เลยครับ จะได้เวลานั้นเราก็จะมาทำ เก็บความเรียบร้อยทีหลังนะครับพอเรารีดไปสุดแล้วเนี่ยครับ นี่ครับเรารีดไปสุดปุ๊บใช่ไหมฮะทีนี้เราก็มากดซ้ำอีกทีหนึ่งโดยการพับรีนผ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับแล้วกดซ้ำอีกทีหนึ่ง อย่างเงี้ยครับ มันฝังแน่นเลย นี่นะครับเห็นไหมฮะ ถ้าเราไม่กดเนี่ยถ้าเรานี่กดลงไปตรงนี้เลยเนี่ย ลูกกลิ้งตัวเนี้ยมันอาจจะไป ทำให้ผ้าเนี่ยขูดกับ กรอบมุ้งนะฮะริมมุ้งตรงเนี้ยตรงร่องนะฮะอาจจะทำให้เป็นรอยหรือว่าขาดได้นะครับ ทีนี้การรีดมุ้งตัวเนี้ย เราก็จะรีด ไปเรื่อยๆนะครับ พอด้านนี้เสร็จก็จะรีดด้านขวางไปเลยอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ ยืดได้เลย แล้วเราก็ ตรงปลายลูกกลิ้งฮะมันจะมีสำหรับ กดมุมกดยางลงตรงมุมนะครับอย่างเงี้ยครับ ก็ทำให้ง่ายขึ้น ตรงนี้มาฝั่งนี้ก็เหมือนเดิมเราดึงยางดึงผ้าให้ตรง แล้ว ผ้ามันจะต้องตรงนะครับเส้นมุ้งเนี่ยมันจะต้อง ได้ขนาดแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะ ดูสวย แล้วก็ตัดมุม เหมือนเดิมปกติ ลักษณะการทำเหมือนเดิมนะครับ ตรง ตรงนี้ใหญ่ละเส้นใหญ่ละ แล้วก็ตรงนี้มันยาวไป เดี๋ยวเกะกะเราก็ตัดก่อน เส้นนี้นะครับ แล้วก็ รีดเรียงทุกด้านไปเลยนะครับเราไม่ได้ ว่าฝั่งนี้แล้วปุ๊บจะไปรีดฝั่งตรงข้ามไม่ได้ครับทีนี้ นี่ฮะ กดดินเข้าไปก่อน ตรงนี้ ฝั่งนี้สำคัญครับ อย่างเส้นใหญ่ร่องเราก็ดึงยืดนิดนึงให้มันพอลงร่อง ทีนี้ว่ามันตึงไหม ตรงนี้เราก็จะปรับไปด้วยนะครับปรับความตึง แล้วก็ดูเส้นให้มันตรงด้วยนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่ เราจะดึงยางดึงเส้นอย่างเงี้ยคู่กันอย่างนี้ มันก็จะตึงไปเรื่อยๆ ข้างนี้ โอเค ก็มารีดซ้ำอีกทีนึง ยืดผ้าให้ยืดตัว ตึงไหม โอเค นิดนึง นี่ ด้านสุดท้ายแล้ว ทำในลักษณะเดิม กดหมุนเข้าไปก่อน ปุ๊บ นี่ครับ ดูแถวนี้มาเก็บรายละเอียดในการใช้คัตเตอร์ กรีดผ้านะครับ เก็บรายละเอียดอยู่นะ โอเค เรียบร้อยครับ ดูนะฮะ มันจะใสสวยนะครับเหมือนก็ไม่ได้ใส่มุ้งเลย ดูไหม